สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาสำรวจบ้านที่เคยมาสำรวจรอบแรก
เนี่ยเป็นประตูนี้
ใช่
เจ้าหน้าที่กระทรวงพัฒนาสังคม
ถึงไหนฮะ
ก็ให้พระโขนงได้มีงบซ่อมบ้าน
อ๋ออ๋อ
นี่นี่นี่
อ๋อ
เป็นซ่อมบ้านเฉลิมพระเกียรติ
โอ้จะเลยไปเยอะประมาณ
จะมีทหารมาทำให้อีก2 วัน
20 เมตร
วันนี้ก็เลยมาดูความเรียบร้อยนะคะว่าเรา
แต่ทีนี้ทหารเขาบอกว่า ได้มาเท่าไหร่อ่ะที่เขาให้มาทำอ่ะ
จะเอาของวัสดุที่มาทำบ้านกองที่ไหน บ้านที่พังๆเนี่ยรื้อแล้วเราจะไว้ที่ไหน
เขาก็จะเอาประมาณแค่นั้น แต่หนูบอกว่าไม่ต้องเอา ได้เพราะเอา
เออนี่แหละ
ตรงนี้เริ่มจากตรงนี้เลยใช่ไหม
แค่พอดีตรงนี้ได้ ใช่ค่ะใช่ใช่
นี่ขอบเนี่ย
โอ้มันพังหมดจริงๆนะแล้วมีกิ่ง
ทางส่งนี้แหละ ไม่ต้องถึงบ้านคุณ
ใช่ไม่ต้องค่ะ
แล้วกิ่งไม้ออกมาจากต้นนี้ที่มันผุๆนี่หล่นไปหลังคาเขา
ใช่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 
ลงแนวหลังคานู่นนะ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
เออ ให้เปิดทางอย่างนี้
พังหมดแล้ว แล้วก็อยู่ริมเขื่อน เพราะฉะนั้นเวลารื้อบ้านที่ผุพัง
เดินเข้าไปเดินไม่ได้หรอกพี่ถ้าเดิน
เมื่อกี้เดิน
อย่างเนี้ย
มันทั่วลงไปเลยแหละ
เราต้องมาคิดกันนะคะ ว่าเราจะรื้อแล้วเอาไปกองไว้ตรงไหนได้
ไม่ได้ไม่ได้
พังหมด
ใกล้วันที่ว่าไฟไหม้ใต้ถุนอ่ะ หนูเข้าไปหนูก็ไม่รู้ไงโอ้โหหนูไปถึงได้ขาหนูอยู่ข้างล่างเลย
นี่อันตรายมากเลย
ใต้ถุนเนี่ยเหรอ
ก็
ก็มันผุหมดอ่ะ
วันที่ว่าไฟไหม้อ่ะ
ไหม้หมดทั้งหลัง
มันผุ
ไม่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 
ไหม ไม่หมด
ดับทันพี่ดับทัน
ไม่เฉพาะข้างล่าง
แล้วข้างฝาเนี่ยดูเป็นสังกะสี
ข้างล่าง ไม่มันเพิ่งจะทุบเพิ่งจะจุดปะทุ
เนี่ยอย่างเนี้ยยายก็น่าอันตรายเหมือนกันนะ
อันนี้มันคือแผ่นอะไรเขาไปเก็บมาปะ
ใช่ใช่
อันตราย
ปะนะ
เขาเก็บมาปะ
อันตรายอยู่แล้วครับ
เก็บมาปะปะไม้อัด
ใช่เขาเก็บมาปะมาแปะ
แล้วกิ่งไม้เอามาจากไหนเนี่ย
ต้นนี้ไง
เขาออกเขาตัดใช่ไหม
ใช่
มันมีอยู่ใช่ไหม
อยู่ติดริมคลองนะคะ นี่ก็เป็นถนนปูนเล็กๆเดินอ้อมเข้ามา ตรงนี้ก็เดินออกไปชุมชนอีกด้านหนึ่งได้
ถ่ายมามุมนี้หน่อย
ติดคลองเลยนะคะ ตรงนี้มันเป็นลำราง
นายถ่ายมามุมนี้หน่อย นะประกอบกันขึ้นไป
เดี๋ยวรื้อแล้วเนี่ยมันจะกองตรงไหนได้เนี่ย
กองบนนี้ได้แต่ว่า
รื้อมาแล้วน่าจะเยอะ
กองเสร็จอะเราต้องเอาออกไปเลย
มันทำลายยากพวกสังกะสีเนี่ย
ใช่ทำลายยากใช่
เดี๋ยวเราต้องคุยกับทหารก่อนว่าพอรื้อแล้วเนี่ยเขาเคยเอาไปทิ้งที่ไหนกันเขาอาจจะมีที่ทิ้ง
เขาก็ถามนะว่ารถเข้าได้ไหมไอ้รถใหญ่เข้าไม่ได้หรอก
นอกจากอยู่ข้างนอกแล้วก็ขนรถเขตรถ
ขนออกไป
อ่าใช่ถ้ารถเขตอ่ะอ่าใช่ใช่
อะไรเงี้ยขนไป มันก็ต้องบอกทางเขตด้วยไงมาเอาเก็บของไป
ใช่ใช่
ต้องติดต่อทางเขตฝ่ายโยธามาขนแล้วล่ะ
รถทหารเขามีเราดูเรื่องทหารก่อนว่าเขามีรถของเขาแล้ว
ใช่
เราต้องคุยทหารก่อนใช่
ทหารนี่แหละขนไปเองแล้วพวกเราเสริมว่ากันไป
อ่า
หาช่างแถวนี้หาคนงานแถวนี้ถ้าเขาเดินจริงๆนะ
ถ้าทหารเขามีที่ทิ้งนะให้เขาทำให้แต่ถ้าไม่มีต้องติดต่อเขตละ
ใช่มันก็นั่นแหละเราต้องดูแล้วมันยังมันไปเรียกใครยังมาไม่ได้ให้ทหารก็ดูกับเขาเอง
ใช่
ได้ตัวบ้านไม่กว้างหรอกเนี่ย
ไม่กว้างไม่กว้าง
3 เมตร 3 เมตรครึ่งไม่กว้างไปกว่า
ไหน
ใช่ไม่กว้าง
นี้เพราะ
ไหนใน
แต่เขา
ต้องเว้นช่องตรงนี้แล้วก็เว้นช่องนู้นไม่ให้ไปติดบ้านนู้น
บ้านคุณนะบ้านคุณเพียงไหน
อันนี้ใช่ใช่ไหม
ความยาว 6 เมตรจะได้ไหมอ่ะเขาต้องเหลือที่ข้างๆไว้อีก
แต่ทีนี้ความจริงอ่ะ ไม่เคยพูดถึงแบบนี้หรอกไอ้นี่เขาต่อ
5 เมตร 6 เมตร พังหมดจริงๆ
ย้ายอ่ะย้ายเขา
บ้านนี้ก็จะได้รับ
ต้องเดินพื้นที่ใช่ไหม
งบซ่อมบ้านเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาของพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ต่อมาใช่เราเดินได้ค่ะนี่ เดินได้
ก็เดี๋ยวจะมีทหารขนวัสดุก่อสร้างมาลงก็ไปดูพื้นที่แล้วนะคะ ว่าจะมาลงที่ไหน
ใช่ เดินต่อกับถนนนู่น ใช่
ก็บอกให้ทหาร
นี่
แต่ไม้
แล้ว ตรงเนี้ย
สังกะสีที่ผุพังเนี่ยรื้อแล้วเราจะไปไว้ที่ไหน
การก่อสร้างก่อสร้างไปเลย นะ ยังไงก็ตามแต่ตรงนี้
เดี๋ยวต้องมาปรึกษากันนะคะว่าทหารเขามีที่ทิ้งไหม
แล้วแต่เขา
ถ้าทหารไม่มีที่ทิ้ง
อันนั้นคือแล้วแต่เขาไม่เป็นไรแต่อันนี้เราขอเป็นทางเดินได้
ก็ต้องรบกวนทางฝ่ายโยธา
ก็บอกทหาร
เดินก็
สำนักงานเขตพระโขนง
ลงไปทางได้
พังหมดจริงๆนะคะ ตอนนี้ในบ้านตอนที่มาสำรวจรอบแรกก็ค่อยๆย่องเข้าไป
จะ
ก็กลัวไม้มันจะหล่นใส่หัวเหมือนกันแต่ตอนเนี้ยไม่กล้าเดินเลย
ใช่
นี่
เข้าไปนะหัวแตกคอหักแน่
ว่าวันที่11 ยังไม่แน่ใจเอาให้แน่
เอาให้แน่นอนเอาให้แน่นอน
นี่นะคะ
ถ้าแน่เราก็จะได้ โทรบอกไอ้โอ๊ตเลยให้มันรู้ใช่ไหมแต่ถ้าเรายังไม่แน่ใจ
ก็เข้าใจนะผมลูกกลัวหน่อยกลัวหน่อย
ดีนะพระโขนงได้หลังเดียวถ้าได้สองหลังสามหลังเหมือนเขตอื่นเนี่ยเราจะทำยังไงแค่หลังเดียวเรายังมีปัญหาเรื่องกองวัสดุกับเรื่องทิ้ง
เวลาหน่อยนะเวลา
ยังไม่ทันไรเลยพี่แค่เปิดทะลุเขาบอกให้เปิดทะลุเก้าอี้หนูหายเลยเนี่ย
โอ
อะไร
เก้าอี้อ่ะ
้เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
ทางเดินปูนแบบนี้สองฝั่งเลยนะคะ
ไม่รู้เรื่องเลย
ฝั่งโน้นก็เดินเดินเลาะ
กันมาเรียบร้อย
คือ
หลังสังกะสีอันนี้เป็นคอนโดที่กำลังก่อสร้าง
ทางเรื่องแบบนี้ทาง
น่าจะเป็น
ถนนก็เกี่ยวใช่ไหมข้างทั้งสี่อย่างตามไป
ซอยพึ่งมี 15 เพราะที่อยู่นี้เข้ามาทางพึ่งมี 17นะคะ
ทั้งหมด ก็จะตามกัน ที่นี่มาแล้วก็เป็นช่างด้านทุนด้านต่างๆแล้วก็อคมดูตัวของ
เขื่อนเขาตีลงไปแล้วข้างล่าง
อคมทั้งหมด ช่วยดูแล
เราคนแนะนำ
คานล่างหนามากมีบันไดลง
ทั้งหมดพื้นที่คุณด้วยแหละเขา
นั่นแหละ
รื้อมาตรงนี้
มันซื้อมันก็เป็นซากหมดแล้วมันไม่ดี
แล้วก็จะไม้ดีๆก็ขนเข้าไปขึ้นรถไหนตรงนู้นก็ได้ตรงนี้ก็ได้
บางอย่างผุพังมากๆก็น่าจะทิ้งตรงนี้ได้นะ
เผลอๆเขา
ทางคอย
ได้ไหม
ก็ลง
เหมือนกัน
แต
พื้นไปเล่ย
ก่อนจะนั่นอ่ะเอาขึ้นมาไว้ข้างบนก่อนให้เขาขุดหลุม
นี่แหละมันอยู่ที่ว่าทหารเขาเลือกเลยไง
หมายถึง
เอาเสาลงให้เรียบร้อยเราค่อยดันเข้าไป
ใช่ใช่
ใช่หมายถึงของ
ที่ถุน
อัน
พวกนี้
อ่า
นั้นเป็นหน้าที่ของเขา
ขนเป็นดินได้
แต่
ใช่
ทั้งหมด
เขารู้เนี่ยแล้วเขาไปลงแล้วเขาจะขุดยังไง
อย่างพวกผ้าใบไม้อัดเนี่ยมันทิ้งมันก็จะย่อยสลายแต่สังกะสีไม่ได้
เอาขึ้นมากองไว้ก่อน
ใช่
มันไม่ย่อยสลาย
เขาต้องเอาขึ้นมากองไว้
ไม่ได้
เขาขนไปแหละ
อยู่แล้ว
สังกะสีลำบาก
พลาสติกที่คลุมหลังคานั่นก็พังหมดแล้วเนาะ
ใช่
หมด แล้วเวลาฝนมาเนี่ยแกซื้อเสื้อผ้าไปแกจะนอนตรงไหน
แล้วหลังคาในห้องดูแกมันเปิดหมดแล้ววันนั้นมายัง
รั่วหมด เปิด
วัน
ไม่
หมด
นั้นที่มาดูยังน่าเดินได้แต่ตอนเนี้ยไม่กล้าไปเดินแล้วกลัว
ขนาดนี้นะ วันนั้นมายังเห็นรั่วแต่ว่าไม่ถึงขนาดนี้
ตอนนี้รู้สึกที่จำเป็น
นอน แต่ว่าเขาไม่
ก็ติด
นั้นก็คือแก
ชาย
บ้
จะนอนตรง
สาวเขา
านนี้เป็นกระเบื้องเรียบ
นี้แกจะอยู่นี่ไม่ได้
เขาไม่ไปแกดื้อ
ไปสำรวจบ้านที่จะซ่อม ก็สำรวจเสร็จแล้วนะคะบ้านนี้พังมากเลยแล้วบ้านเขาด้านหลังของบ้านเนี่ย ก็ติดกับเป็นถนนปูนเล็กๆอยู่ข้างๆคลอง แล้วเวลารื้อเนี่ยก็คงจะเอาไอ้ที่ผุๆพังๆสังกะสีกระเบื้องแตกอะไรเนี่ยก็บางอย่างก็อาจจะต้อง ทิ้งลงไปที่ใต้ถุน แล้วก็เว้นที่เอาไว้ให้ทหารตอกเสา เดี๋ยววันที่ 11 นี้ทหารจะขนวัสดุที่จะมาสร้างบ้านส่วนบ้านที่จะรื้อ เดี๋ยวเราต้องมา แก้ไขกันอีกทีหนึ่งว่ารื้อแล้วเศษของผุพัง อันไหนที่ทิ้งใต้ถุนไม่ได้พวกสังกะสีอะไรเงี้ยมันไม่ผุจะเอาไปทิ้งที่ไหนทหารมีที่ทิ้งไหม เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ เพราะว่า บ้านที่จะซ่อมเนี่ยเป็นงบสร้างบ้านของกระทรวงพัฒนาสังคม เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา เดี๋ยวเราติดตามชมกันนะคะ อีก2 วันทหารมาแล้ว จะถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ว่าจะสร้างกี่วันเสร็จ ก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย ไอการรื้อก็กลัวว่าไม้จะหล่นมาใส่หัวแตกเหมือนกัน เดี๋ยวติดตามชมกันนะคะ ท่านผู้ชมพบกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ